สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านพบกันเช่นเคยนะคะที่ช่อง Sawitta Channel ค่ะวันนี้นะคะสวยก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเน็ตนะคะ WIFI ที่บ้านนะคะ WIFI ติดขัดนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเน็ตหลุดบ่อยนะคะ สวยมีปัญหานี้ประมาณสัก2 อาทิตย์ได้แล้วนะคะวันนี้นะคะสวยก็จะมาทำการแก้ปัญหานะคะ ในขณะที่สวยอัดคลิปอยู่นี้นะคะก็ วันนี้ต้องใช้เวลาทั้งวันนะคะเพื่อที่จะ เซตทุกอย่างให้ได้เป็นคลิปนี้นะจ๊ะมาติดตามรับชมดูกันนะคะว่าวิธีแก้ไขของสวยนะคะจะทำได้อย่างไรมาติดตามรับชมดูกันนะคะไปค่ะ ก็สัญญาณเน็ตไม่ดีมาหลายวันนะคะ เนื่องจากว่าไฟตรงนี้กระพริบอยู่ตลอดเวลานะคะบางครั้งก็มีตัวนี้กระพริบด้วยนะคะ เห็นไหมว่าเนี่ย บางทีก็จะกระพริบทั้งสองอันนะคะสัญญาณเน็ตไม่ดีนะคะ ติดติดขัดขัดอย่างนี้มาประมาณสัก2 อาทิตย์ได้แล้วนะ สวยก็มีปัญหาเนาะปกติแล้วนะคะสวยก็จะเปิดปิดนะคะตัวนี้นะคะ เปิดปิดปุ่มนี้นะคะ ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะวันนี้สวยจะมาทำวิธีที่แตกต่างนะคะแต่ก็จะปิดตรงนี้เหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะปิดอย่างนี้ เสร็จแล้วสวยจะถอดปลั๊กนะคะ สวยก็จะมาถอดปลั๊กทิ้งไว้นะคะประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวสวยจะมาเสียบใหม่นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ประมาณ40 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กก่อน อุ๊ แน่นอึบอึบ อ่ะ สวยจะเสียบปลั๊กไว้นะคะ เสร็จแล้วสวยก็จะมาเปิดสวิตช์ด้านล่างเนี่ยนะคะ ด้านหลังของเราเตอร์เนี่ยนะคะ ทุกอย่าง ก็รอให้ไฟเขาขึ้นเต็มที่นะคะ รอให้ไฟขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่าไฟเริ่มกระพริบแล้วนะคะ อันที่สอง3เริ่มมา4เริ่มมาแล้วนะจ๊ะ แต่ยังไม่นิ่งนะคะยังไม่นิ่ง ต้องรอให้เขาเสถียรก่อน ให้นิ่งก่อนดูซิว่าเขาจะนิ่งไหมเพราะก่อนหน้านี้นะคะก็จะกระพริบกระพริบอย่างนี้นะคะไม่นิ่งนั่นเองนะจ๊ะ สัญญาณยังอ่อนอยู่ ต้องรอจนกว่าสัญญาณเขาจะเต็มนะคะ มันจะเต็มแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองไปพิสูจน์กัน อันนี้คือกระดาษฟอยล์นะคะที่สวย ห่อใส่กับสมุดนะคะ สมุดหนังสืออะไรก็ได้นะคะ เป็นฟอยล์นะคะ เดี๋ยวสวยจะเอามาวางไว้ ด้านหลัง อย่างนี้ เนี่ยนะคะ จะลองดูอย่างนี้นะคะ เห็นเขาว่ากระดาษฟอยล์นะคะ จะทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีขึ้นนะจ๊ะ เดี๋ยวสวยจะทิ้งไว้สักพักนะคะ ให้ไฟก็ยังแบบนี้อยู่เนาะ เนี่ยนะคะ ดูนะคะ สวยเอากระดาษฟอยล์ตั้งไว้อย่างนี้นะจ๊ะ ด้านหลัง ดูซิว่าสัญญาณจะดีขึ้นไหมนะ
แต่ผู้บ่าวลูกข้าวเหนียวเนี่ยหนูพอจะรู้แล้วว่าใครแต่
ไม่รู้ว่าคนนี้เราไม่รู้ว่าคือใครอ่ะผู้บ่าวลูกข้าวเหนียวนี่บอกมาทำไม
เออ
อมไม่ให้ยังแขวนั่นบอกมาแม่ สวยก็เพิ่งลงจากไลฟ์ของน้องโชมนะคะ ก็สรุปนะคะว่าค่อนข้างจะเห็นผลดีเลยทีเดียวนะคะ มีกระตุกอยู่แค่นิดเดียวนะคะ ประมาณแค่ 2-3 วิแค่นั้นเองนะคะ จากที่สวยได้ทำการทดลองดูนะคะ สรุปแล้วนะคะก็คือ เราต้องไปปิดสวิตช์ตรงหลังเราเตอร์นะคะ เสร็จแล้วถอดปลั๊กออกนะคะ อย่างต่ำนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่าท่านจะถอดทิ้งไว้นานก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยๆนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ หลังจากนั้นค่อยไปเสียบปลั๊กใหม่นะคะ แล้วก็ กดสวิตช์ที่ด้านหลังของเราเตอร์นะคะ แล้วก็สวยใช้ฟอยล์นะคะ กระดาษฟอยล์เราเนี่ยแหละ แผ่นฟอยล์นะที่ทำอาหารเนี่ยนะคะ สวยก็ไป wrap กับกระดาษนะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่มันเป็นฉากหลังนะคะ สวยก็เอาไปวางไว้ตรงของเราเตอร์นะคะ เพื่อที่จะช่วยเจ้ากระดาษฟอยล์เนี่ย จะไปช่วยทำให้เน็ตของเราแรงขึ้นนะ สัญญาณชัดขึ้นนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าสวยหวังว่าคลิปของสวยนะจะมีประโยชน์แก่ท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้สวยต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า